สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้มาพบกับครูกายนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่อง การหลีกเลี่ยงของเล่นของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะครับ เรามาดูนะครับว่าของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สิ่งของเครื่องใช้นะครับที่บ้านนะครับ หรือที่โรงเรียนนะครับ บางครั้งนะครับอาจก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมีความระมัดระวังนะครับในการใช้ นะครับ หรือบางอย่างเราเห็นนะครับ เราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ของใช้นะครับที่มีความแหลมคมนะครับ อย่างเช่นนะครับ มีดนะครับ กรรไกรนะครับ ตะปูนะครับ แล้วก็จอบเสียมพวกนี้นะครับ นะครับ เป็นอันตรายนะครับ สามารถทำให้เรา ได้รับบาดเจ็บนะครับ โดยนะครับอาจจะแทงหรือบาดก็ได้นะครับ สิ่งของพวกนี้นะครับ เราก็ควรที่จะใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ต่อมานะครับ ของใช้ที่มีไฟและเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ เช่น ไม้ขีดไฟนะครับ เตาแก๊สนะครับ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลยนะครับ นะครับ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ และถูกวิธีนะครับ ควรที่จะมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ ในการใช้นะครับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ นะครับ นี่ก็คือรูปภาพนะครับของจอบนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะครับ ที่บ้านนักเรียนก็มีนะครับ มีเกือบทุกบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะปูนะครับ ตะปูเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ เวลาที่เราเหยียบเข้าไปนะครับ มันก็จะบางทีอาจจะทะลุนะครับขอโทษนะครับ อาจจะทะลุ เท้าเราด้วยนะครับ นะครับ เราก็ควรที่จะระวังนะครับ ไม่เล่นในกองไม้ที่มีเศษตะปูนะครับ หรือ อาจจะเดินเล่นวิ่งเล่นนะครับ เราก็ควรที่จะสวมรองเท้านะครับ เพื่อป้องกันเท้าของเรานะครับ ไม่ให้ได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สนะครับ แล้วก็ไม้ขีดไฟนะครับ อันตรายจากไฟและก็เกี่ยวกับไฟฟ้าเนาะนะครับ ต่อมานะครับ ของใช้ที่มีสารเคมีอันตรายนะครับ เช่นอะไร เช่นน้ำยาล้างจาน ผงซักฟอก พวกนี้นะครับ หลังจากที่เรานะครับ ใช้แล้วนะครับ ต้องล้างมือออกให้สะอาดเนาะนะครับ ขณะใช้ต้องสวมถุงมือรองเท้าแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะสารพวกนี้นะครับ ถ้าเราสูดดมเข้าไปมากๆ หรือ หรือเราไปสัมผัสแล้วไม่ได้รับ การล้างนะครับชำระล้างนะครับ อาจจะทำให้ กัดกร่อนมือของเรานะครับ แล้วก็อาจทำให้แสบจมูกด้วยก็ได้นะครับ เนาะนะครับ ต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นทั้ง ประโยชน์และโทษ ในเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งการใช้งานนะครับควรปฏิบัติดังนี้นะครับ ไม่ใช้งานเป็นเวลาติดต่อกัน เกิน 1-2 ชั่วโมงนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะจะทำให้สายตาของเรานะครับ เสียได้ง่ายนะครับ เนาะ นะครับ อาจจะเล่นสัก 1 ชั่วโมงเงี้ยก็พักนะครับ แล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับ โทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับ นักเรียนนะครับจ้องนานๆนะครับ หรือเล่นเกมนานๆอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับ เนาะ ต่อมานะครับก็ไม่เปิดเครื่องนะครับ ทิ้งไว้เมื่อไม่ใช้งานนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าจะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ พังได้ง่ายนั่นเองนะครับ แล้วอย่างก็คือทำให้ ค่าไฟนะครับของเราขึ้นอีกด้วยนะครับ ประหยัดพลังงานช่วยกันเนาะครับช่วงนี้นะครับ ต่อมานะครับไม่รับสื่อที่มีโทษและใช้งานอย่างมีวิจารณญาณนะครับ อะไรที่สื่อที่มันไม่สมควรนะครับ เราก็ไม่ต้องคลิกเข้าไปดูนะครับ ควรที่จะหลีกเลี่ยงเนาะนะครับ ต่อมานะครับไม่ควรวางแก้วน้ำใกล้กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำหกใส่นะครับ ถ้าน้ำหกใส่แล้วจะเป็นยังไง อาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจร เครื่องคอมระเบิด แล้วก็ไฟไหม้ได้นะครับ ต้องระวังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะครับ มีทุกบ้านอยู่แล้วนะครับ ครูเชื่อนะครับ นะครับ ผงซักฟอกก็เหมือนกันนะครับ เวลาที่เราซักผ้าด้วยมือนะครับ ซักเสร็จแล้วนะครับ เราควรที่จะล้างมือออกให้สะอาดนะครับ เพื่อที่จะไปหยิบจับ สิ่งอื่นๆต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เนาะ ต่อมารองเท้านะครับที่มีล้อนะครับ เช่นโรลเลอร์เบดนะครับ โรลเลอร์เบดนะครับ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะอาจจะทำให้ล้มบาดเจ็บได้ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่เคยเล่นนะครับ ก็จะรู้ว่ามันเล่นยากนะครับ ต้องเล่นอยู่ในการควบคุมดูแลของผู้ปกครองนะครับ หรือผู้ที่มีความชำนาญนะครับ เนาะนะครับ ไม่เล่น ด้วยตัวเองนะครับ ต่อมานะครับของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะครับเรามาดูนะครับของเล่นนะครับ บางชนิดนี่นะครับอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับซึ่งของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะครับมีดังนี้นะครับไปดูเลยนะครับ ของเล่นที่มีขนาดเล็กนะครับเช่นตัวดูดน้ำตัวดูดน้ำเป็นยังไงตัวดูดน้ำนะครับนักเรียนอาจจะสงสัยว่า ตัวดูดน้ำเป็นยังไงนะครับ เมื่อนำตัวดูดน้ำนี้ไปแช่ในน้ำนะครับจะทำให้พองตัวขยายใหญ่นะครับ หากเราเผลอกลืนเข้าไปนะครับจะทำให้มันขยายตัวในท้องเรานะครับและเป็นอันตรายได้นะครับพวกนี้ นะครับ ของเล่นที่มีอันตรายอีก อย่างนะครับก็คือปืนอัดลมนะครับ ปืนอัดลมนะครับหาก เราเอาไปยิงโดนร่างกายของเพื่อนนะครับ เพื่อนอาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะครับหรือถ้าถูกตานะครับอาจจะทำให้ตาบอดตั้งแต่เด็กเลยนะครับอันตรายนะครับพวกนี้นะครับ ต้องเล่นอย่างระมัดระวัง อันนี้นะครับก็จะเป็นรูปของ ตัวดูดน้ำนะครับจะเป็นสีต่างๆแบบนี้เลยสวยงามนะครับแต่แฝงด้วยอันตรายมากมายนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปปืนอัดลมนะครับไม่ควรที่จะเล่นนะครับ เพราะว่า ถ้าเล่นนะครับก็ต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของผู้ปกครองนะครับ ไม่เล่นตามลำพังและมีคำแนะนำในการเล่นนะครับ ของเล่นที่มีเสียงดังมากๆนะครับและมีประกายไฟนะครับเช่นอะไรบ้างเช่นประทัดนะครับดอกไม้ไฟนะครับของเล่นพวกนี้นะครับเป็นอันตรายต่อผู้เล่นและหูของเรานะครับเพราะอะไรเพราะจะทำให้เกิดเสียง ดังมากๆนะครับ นะครับ 4นะครับของเล่นที่มีสีสันฉูดฉาดนะครับ มี นะครับถ้าเล่นแล้วนะครับต้องรีบล้างมือให้สะอาดนะครับเพราะอาจจะมีสารปนเปื้อนในพวกนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นประทัดนะครับ ประทัดนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าลูกบอลนะครับ พอจุดไปนะครับเสียงจะดังมากเลยนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ไฟนะครับดอกไม้ไฟนะครับ <coughs> ครูไม่แนะนำให้เล่น อันที่มันเป็นรูปภาพอันแรกนะครับ นะเพราะว่าถ้ามันระเบิดใส่มือนะครับ มือหรือนิ้วของเรานะครับอาจจะเลือดหรือขาดออกก็ได้นะครับถ้ามันรุนแรง นะครับ ถ้าเล่นนะครับเล่นก็ควรที่จะเป็นดอกไม้ไฟแต่ต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของ ผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับ เรามาดูนะครับแบบฝึกหัดท้ายเรียนนะครับท้ายบทเรียนนะครับ คำชี้แจงนะครับให้นักเรียนบอก ของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพและของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพให้ถูกต้อง ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะครับ ต่อสุขภาพ5อย่างนะครับแล้วก็ของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพอีก5อย่างนะครับ2ข้อแล้วนะครับ2ข้อใหญ่3นะครับนักเรียนมีวิธีการป้องกันตัวหรือวิธีการหลีกเลี่ยงอย่างไรนะครับ นะครับใครที่เขียนเสร็จแล้วนะครับเขียนลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์ ส่วนตัวของครูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้นะครับส่วนคาบหน้าจะเป็นอะไรนะครับเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวมาพบกับครูกายใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอสวัสดีครับ